มันสวยมาก น่ารักและมีเสน่ห์และกว้างขวาง และมันมีกลิ่นที่น่าอัศจรรย์ โอ้โห พวกเขาทำขนมปังสดใหม่สำหรับสัปดาห์หรือไม่ เทคนิคดีๆ เทคนิคดีๆ
จ้องมองอย่างเข้มข้น
นั่นคือบารอนเนส อืออือ
บรรยากาศดับลงแล้ว เกิดอะไรขึ้น อ๋อ นั่นสินะ
ย่ำแย่ เริ่มต้นใหม่
ใช่ เธอเป็นหัวหน้า ฉันไม่พลาดที่จะมีเจ้านาย ใช่ กุสตาฟซีส ไม่ใช่ว่าแม่บ้านก่อนหน้านี้ สคูเลอร์ ทุกคนดูหวาดกลัวหัวหน้าพ่อครัว นี่เป็นเรื่องที่น่าสมเพชพอๆกับตอนที่ฉันทำงานในโกดังผลิตขนมปังแห่งนั้น หลุยส์ คุณจำได้ไหมว่าใครจ้างฟรานซิสทำอาหาร
เออ นั่นคุณผู้หญิงของฉันไม่ใช่เหรอ
ฮะ ฉันโง่แน่นอนว่ามันเป็น
โอ้ และนี่คือรายการร้านขายของชำประจำเดือน นี่คือทุกสิ่งที่ครัวจะมีในสต็อกเพื่อเตรียมรับโชค น่าเสียดายที่งบประมาณนั้นจำกัดและไม่สามารถปรับเปลี่ยนได้ ฉันรู้ว่าคุณเออเลิกจ้างสาวใช้ในครัวเมื่อสองสัปดาห์ก่อน แต่ในขณะที่เรามองหาคนมาทันแทน เออ เราไม่สามารถนำเงินใดๆออกจากบัญชีเงินเดือนสำหรับค่าใช้จ่ายอื่นๆในครัวเรือน
อืม ฉันเห็น แนนเน็ต ยิ่งใครบางคน เธอทำอะไร รินน้ำชาอุ่นๆดูตลกๆของเธอที่โถงทางเดิน เสิร์ฟสโคนผลไม้ผิดประเภทที่เป็นอาหารเช้าเธอไหม มันอาจจะเป็น ด้วยการใช้จ่ายอย่างฟุ่มเฟือยของแนนเน็ต เธอแค่ต้องการใช้เงินนั่นเพื่อจ่ายของเล่นเด็กชายนับล้านของเธอเหรอ เธอทำลายชีวิตความเป็นอยู่ของคนอื่นเพียงเล็กน้อยเท่านั้น โรส เอฟซองเกลืออาบน้ำ เสื้อคลุมอาบน้ำ ผ้าซาติน รองเท้าแตะกำมะหยี่ ประเภทของการเคลื่อนไหวของบอสบริน แต่ก็ชั่วร้ายเช่นกัน อย่างน้อยเธอก็มีรสนิยมที่ดี อืม นี่คือสวยรายชื่อตัวเลือก ฉันเห็นน้ำผึ้ง ผงโกโก้ ผลไม้พื้นฐานทั้งหมด น่าจะเพียงพอสำหรับขนมอบที่ฉันอยากทำ ช็อกโกแลตและราสเบอร์รี่โปรลีน ส่วนผสมนั้นง่ายมาก คำถามเดียวคือ หลังจาก ดีเหรอ คุณรู้วิธีทำขนมอบเหล่านี้หรือไม่
แน่นอน
โอเค นั่นเป็นการโกหกที่โจ่งแจ้ง นโปเลียนเคยถูกประดิษฐ์ขึ้นที่นี่หรือไม่ มีฝรั่งเศสอยู่ในโลกนี้หรือไม่ ฉันไม่สามารถสอนวิธีทำให้เธอได้แต่ จากนั้นพนักงานที่เหลือทั้งหมดก็จะต้องเรียนรู้เช่นกัน ไทม์ไลน์ค่อนข้างแน่นอน แล้วหูช้างล่ะ รู้วิธีการปรุงอาหารเหล่านี้ไหม สิ่งเหล่านี้เก่ากว่าใช่ไหม
ใช่นาง
ไม่เป็นไร พวกนั้นออกไป มาการองล่ะ
ทำได้
เค้กถั่วแดงล่ะ
ทำได้
ขนมปังฮีสเตอร์กับเนยส้มล่ะ
ทำได้
ใช่และไม่ใช่มีความหมายเหมือนกันกับคุณใช่ไหม เจ๊ เธอรู้วิธีอบอย่างไร ดูเหมือนว่าวัฒนธรรมของอาหารที่นี่ขาดแคลนจริงๆ
ยอดเยี่ยม ตกลง ฉันหวังว่าคุณจะไม่มีปัญหาในการเข้าร่วมตามคำขอของเธอ คุกฟาฟชีส
ไม่แน่นอน
คุณผู้ชาย การจ้างคนทำอาหารคนใหม่ฟังดูเหมือนเป็นความเจ็บปวดครั้งใหญ่ เครป คุณรู้วิธีทำเครปใช่ไหม ขอโทษ ฉันไม่รู้ว่าก่อนหน้านี้ฉันคิดอะไรอยู่ ดัชเชสชอบพีชและครีม เครปใช่ไหม หลุย
เออ ฉันเคยบอก
มหัศจรรย์ มาทำกันเถอะ ฉันหมายความว่าทุกคนรู้วิธีทำเครปใช่ไหม คุณฟรานซิส
แต่
แน่นอน
เฮ้ย ยอดเยี่ยม
วิกฤตเตือนพระเจ้าเท่านั้นที่รู้ว่าอะไรที่เธอจะต้องถูกเผาถ้าเธอลองมัน บางคนไม่ได้เกิดมาเพื่ออบ แต่ฉันปฏิเสธที่จะนำเครปไปให้พรอกลัก คุณรู้ว่าพวกเขาพูดอะไร หากคุณต้องการทำบางสิ่งให้ถูกต้อง ลงมือทำด้วยตัวเอง ในที่สุดทุกคนก็หลับ ฉันรอให้มันเงียบลงเป็นเวลาหลายชั่วโมงแล้ว แม้ว่าฉันจะอยู่ที่นี่ตอนนี้ อย่างน้อยฉันก็ยังสนุกได้และอาจจะแนะนำโลกนี้ให้รู้จักกับความมหัศจรรย์ ฉันต้องลองครัวนั้น ได้เวลาแล้ว ฉันหลงทางมาก แต่ในที่สุดฉันก็พบมัน การทำให้เตาอบร้อนขึ้นจะไม่เป็นที่สังเกตเกินไปใช่ไหม อะไรก็ตามฉันรับผิดชอบที่นี่จะไม่มีใครกล้าถามฉัน ฮะ ล็อกเหรอ พายครีมกล้วยเหล่านั้น ฉันจะแนะนำให้พวกเขารู้จักกับความมหัศจรรย์ของบัตเตอร์ครีมตอนนี้ได้อย่างไร สถานที่นี้เป็นนรกจริงๆ ฉันคิดถึงการอบ ฉันคิดถึงร่างกายของฉัน ฉันคิดถึงเตาอบแบบพวกความร้อนและเตาแก๊ส นี่คือชีวิตของฉัน ตอนนี้ฉันจริงจังที่จะต้องนำเครปมาให้กับพวกพอคลักนี้เหมือนพวกมันมือสมัครเล่น
เลดี้โมมอน
คุณล้อเล่นแน่ๆ
คุณกำลังทำอะไรอยู่นอกเตียงดึกมาก
เอ่อ รู้แล้ว เออออก คุณเป็นอย่างไรบ้าง ทุกที่ตลอดเวลา
คุณและบารอนจะไม่ใช้ห้องนอนใหญ่ร่วมกันอีกต่อไป ฉันหวังว่าคุณจะไม่มีปัญหาในการนอนคนเดียว